มีจอย บั้งไฟ180ของเรา325แล้วก็เปียกนี่ละ
เนื้อไผ่หมันนะครับเนื้อที่หน้าปั๊มปตทนะครับกับต้นพี่ต้นน้อง หน้าปั๊มบรรณโพนะครับ ไผ่หมันกลับไปอุดหนุนกันนะครับ ยันประเทศไทยเรียบร้อยนะครับ ไปทีมงานจงโชคดี3 2 1ไป เตะฐานนะครับ ไปเตะฐานนิดๆนะครับ
นะครับบั้งไฟที่จุดทับไปนะครับก็คือยันเทวดา
มืดบาด
นะครับนำเข้าโดยสอบตวีรชัยพันธะ
อาจกินก่อค่อยเรือเด้อยันเด้อ
สมซาสมลือเด้อหัวหน้าวีรชัยเด้อ นะครับแต่คนทานที่จังหวัดเด้อ450
เบียดเบียด ยัน ยัน ยันเอาละ ยันติดเรียบร้อย
450 เด้อหัวหน้าวีรชัยเด้อ
43 วิช่วงติดจังหวัดแรกนะครับ โอ้เปิดหัวไฟรุนแรงเลยนะครับ ยันประเทศไทย ฟันยังติดมาโปรยปลาย การว่างหางยังบ่นิ่งนะครับ รอระบบเผา เบิ่งกันไปลุ่นกันไปน้ำพี่น้อง ไหลย้อนกลับมานี่ละ บ่สรุปนะครับสำหรับบั้งไฟบางนี้ลุ่นกันไปนะครับ ลงบกไกลพี่ไกลน้องสำหรับทีมงานยันประเทศไทย หางเวียงตลอดนะครับ เวียงหลอบจัดๆนะครับยันประเทศไทย บอนิ่งเลยยันเด้อ หางมันยังเวียงหลอบจัดๆนะครับ เวียงอยู่ตลอดไหลย้อนมาตามลมนี่ละ มากหน่อยสำเร็จติดตาม และในตอนนี้เพิ่งจะ130นะครับ ลงบกไกลพี่ไกลน้องสำหรับบั้งไฟบางนี้นะครับ เอาใจซอยทั้งสองกำสองไฟนะครับ มันหนึ่งระยันเนอเวียงเวิร์ดฟาดที่ตลอดนะครับเวียงแห้ง แห้งต่ำแห้งเวียงแห้งนะครับแห้งลดระดับแห้งเวียงแห้ง อาเช็คตาเป้ากันหน่อย ป่าสีครามนะครับนี่พี่น้องแวบแวบที่นี่ ป่าสีครามคนเดียว เอาเวลาในตอนนี้180ผ่านไป ภาคไปตามอาการได้ยันเด้อนั่นคือบั้งไฟมันเวียงเบือดวาดอยู่ตลอดนะครับ เวียงแห้งเวียงหลายได้หลายยันว่า ชัดเจนตลอดทางนะครับป่าสีคราม ผู้ยังกับเบิ้งน้ำนะครับ เบาได้เบาได้ยันเด้อ พี่น้องเบิ้งป่าขาวๆนวลๆขีดเส้นไล่ทางอีกเบิ้งมาด้านตะวันตก5-6 ว่าโดยประมาณนะครับ เวลาในตอนนี้200กับ30ผ่านไป ยันประเทศไทย ตาเป้านี่ชัดเจนทุกผู้ทุกคนนะครับ ขาแพ้ขาวไล่ทางนะครับ เบิ่งกันไปลุ้นกันไป260ผ่านไป ขาวนวลๆนะครับ พี่น้องเบิ่งกลางช่องพอดีนะครับกลางช่องนวลๆนะครับ เบิ่งตะเข็บดันขวามือของแพร่ไล่ทางที่มีช่องเป็นงามนะครับ เลขหมายปลายทางในตอนนี้290ผ่านไป ฝาขาวแจ้งนะครับแจ้งนวลๆนะพี่น้องอีกว่าหนึ่งสีรุดลงมา นั่นรุดลงมาเป็นฝาสีครามนะครับ300ผ่านไป เบิ้งเลข50เบิ้งต้นตะกันนะพี่น้อง310ผ่านไป ฝาขาวๆนวลๆไม่แพ้ไล่ทางพี่น้องแต่เก็บด้านซ้ายมือนะครับตรงสุดนั่นนะครับ320ผ่านไป ฝากันตะฟ้านะครับนวลๆนั่นพี่น้องเลี้ยวเบิ้งฝาขาวๆกันตั้งๆพี่น้องเลี้ยวเบิ้งด้านขวามือชี้หาว่าโดยประมาณ30ผ่านไป หมวก40บอกสบายมากนะครับ สบายมากหมวก40นี่40ผ่านไป เบิ้งเลข7พลพี่น้อง 50ผ่านไป ป่าขาวนวลเจียงพี่น้อง มีช่องเลยนะครับ60ผ่านไป ตรงกลางศูนย์เวลานี่มีช่องนะครับ ยอดเยี่ยม70ผ่านไป แต่ปลายไม่สุดท้าย เวลา375
ยันประเทศไทยเลย
เทพสมพรนะครับเทพสมพรโดนแล้วนะครับเทพสมพร
375
ฐานกลางนะครับเทพสมพรของท่านนายก
นะครับลำดับต่อไปเป็นเทพสมพร
ชุมพลมาโยธา
หรือว่าบั้งไฟทะลุฟ้า